สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนออุปกรณ์ที่เรียกว่าเป็นหูฟังไร้สายนะครับของ oppo Enco Air 3 นะครับ รุ่นนี้เนี่ยเป็นหูฟังลักษณะ earbud นะครับ ก็คือไม่ได้เป็นจุก อุดเข้าไปในหูนะครับสำหรับคนที่ไม่อยากจะ ให้หูฟังตัวจุกเข้าไปเสียบจนเจ็บหรือว่าแพ้นะครับ บางคนก็ชอบหูฟังลักษณะของ earbud อย่างนี้เนี่ยตัวกล่องพอเราแกะออกมาเนี่ย ก็จะมีหูฟังอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็หุ้มมาด้วยตัวซีลพลาสติก พอเราแกะออกมาเนี่ยตัวข้างในเนี่ย รุ่นนี้ไม่มีอะไรให้เลยนะครับ มีเฉพาะคู่มือตัวสายชาร์จไม่มีให้นะครับ oppo Enco Air 3 รุ่นนี้เนี่ยตอนเปิดตัวมาเนี่ยราคาก็ถือว่าค่อนข้างเดือดอยู่นะครับ เพราะว่าอยู่ประมาณ 1,109 1,990 นะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยถ้าสั่งจากเว็บนอก สั่งจากแอปนอกนะครับ ก็จะเหลืออยู่ประมาณสัก 800 กว่าบาท ก็ถือว่าเป็นราคาที่ ย่อมเยาแล้วก็น่าสนใจก็เลยทดลองสั่งมาใช้ดูนะครับสำหรับ oppo Enco Air 3 รุ่นนี้เนี่ยจะมาพร้อมด้วยรุ่นของ Bluetooth 5.2 นะครับ แล้วก็มีโหมด game mode นะครับ latency ต่ำนะครับ ตัวหูฟังเนี่ยวัสดุงานประกอบ ก็เป็นลักษณะผิวมันเงานะครับ ก็จะให้ความรู้สึกสัมผัสที่ค่อนข้างดี ตัวฝาข้างบนเนี่ยจะทำมาเป็นลักษณะสีขาวขุ่น ตัวนี้ก็จะเป็นระบบ fast pairing เหมือนกันนะครับ เวลาหยิบออกก็หยิบค่อนข้างง่ายนะครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้การดึงแต่เป็นลักษณะของการแปะลงไป ตัวแม่เหล็กก็ถือว่าเสียบ ค่อนข้างแน่นนะครับ ตัวฝาก็ถือว่าแข็งแรง แต่ว่าใช้เป็นนานๆก็ต้องลองดูนะครับ แต่ว่าเท่าที่ สัมผัสดูก็ถือว่าโอเคนะครับ งานประกอบถือว่าเรียบร้อย ตัวนี้เนี่ย สามารถเชื่อมต่อได้ 2 อุปกรณ์พร้อมกันด้วยนะครับ สำหรับคนที่มีหลายอุปกรณ์เนี่ยก็สามารถเชื่อมต่อได้พร้อมกันนะครับ แต่ว่า เวลาจะเล่นเนี่ยก็เล่นทีละอุปกรณ์ แต่ว่ามันจะเชื่อมต่อพร้อมกันอยู่ พอเราเล่นอุปกรณ์ไหน ตัวเสียงก็จะเข้ามาที่ตัวหูฟังนะครับ สำหรับในด้านการเชื่อมต่อก็เรียกว่าเป็นระบบ fast pairing นะครับ แค่เปิดฝามาเนี่ย ตัวระบบมันก็จะ detect จับได้แล้วนะครับ หลังจากเราโหลดตัวแอป Hey Melody เข้ามานะครับ ก็จะ เห็นตัวแอปนะครับแอปพลิเคชัน Hey Melody ก็จะมีลักษณะของการบอกแบตเตอรี่นะครับ ตัวรุ่นนี้เนี่ยสามารถปรับ Equalizer ได้ 3 แบบนะครับ ก็คือต้นฉบับแล้วก็เพิ่มเบสแล้วก็เพิ่มเสียง คนร้องนะครับ ตัวจุดลูกเล่นอันนึงที่น่าจะเรียกว่าแตกต่างจากอันอื่นก็คือ ตัว Oppo Arise Audio นะครับ เป็นการลักษณะจำลองเสียงให้เป็นลักษณะ 360 องศานะครับ เท่าที่ลองใช้ดูเสียงมันก็จะออก ถ้าคนที่ชอบดูหนังฟังเพลงเนี่ย เสียงก็จะออกเป็นลักษณะ รอบตัวนะครับ ก็ถือว่าแปลกใหม่ดีนะครับ สามารถรองรับโหมดเกมได้นะครับ สำหรับคนที่เล่นเกม ลักษณะการควบคุมก็ง่ายนะครับ เพราะว่าเพิ่มเสียงก็ใช้การกด ข้างขวานะครับ ลดเสียงก็ใช้การแตะด้านซ้ายนะครับ ตัวหูฟังรุ่นนี้เนี่ยคุณภาพเสียงที่ให้มาก็จากที่ผมเคยใช้พวก SoundPEAts Air 2 Air 3 เนี่ย ตัวนี้ให้เสียงที่เรียกว่าเบสค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าไม่ไปกวนเสียงย่านแหลม หรือว่าย่านกลางนะครับ ก็เรียกว่าแยกเสียงได้ค่อนข้างดีเยี่ยมนะครับ ก็แนะนำสำหรับคนที่จะหาหูฟังในราคาที่ ไม่ถึงพัน แล้วก็มีลูกเล่นเยอะนะครับ สามารถ สำหรับคนที่ชอบดูหนังฟังเพลงเนี่ยดูหนังเนี่ยผมว่าโอเคเลยเพราะว่ามันมีลักษณะการจำลองเสียงของ Audio Live เนี่ยให้เสียง 360 องศาเนี่ยเป็นการแยกเสียงแยกทิศทางออกมาค่อนข้างแปลกใหม่นะครับ แล้วก็หูฟังรุ่นนี้อย่างที่ บอกว่ามันเป็นลักษณะของ earbud เนี่ย ให้การสวมใส่ที่ค่อนข้างสบายนะครับ สำหรับคนที่อยากเผื่อใส่นอนใส่ลักษณะยาวๆเนี่ย รุ่นนี้ก็เรียกว่าพลาดไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างเบา ถ้าเทียบกับพวก SoundPEAts หรือว่าอะไรเนี่ย เสียงตัวนี้ค่อนข้างจะมีมวลกว่านะครับ ก็ถือว่าแนะนำนะครับ ถ้าเกิดจิ้มร้านนอกได้เนี่ยในราคาที่ไม่ถึงพันเนี่ยผมว่าโอเคเลย แต่ถ้าเกิดซื้อศูนย์ไทยเนี่ยก็อาจจะสักพันกลางๆ ก็แล้วแต่ชอบนะครับ ก็แนะนำนะครับรุ่นนี้ Oppo Enco Air 3 ก็ยังถือว่าเป็นหูฟังที่เสียงดีราคาไม่แพงขอบคุณครับ
ล่างล่างล่าง ล่าง ล่าง